สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ปลาอวกาศนะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะเป็น Exosister นะ แล้วก็ไตได้เริ่มก่อนนะครับ มือแรกจะมีเป็นแมกกาพุนครับ มาน้ำ ชีนิ้ว มาม่าปลอมนะ แล้วก็เป็นฟิลลี่ครับ ก็เอาไว้แก้บอร์ดได้ประมาณนึงนะ แล้วก็มือเราก็ค่อนข้างโอเคด้วย ก็ทำให้เล่นได้ประมาณนึง ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เริ่มท่าปกตินะ normal แมงกะพรุนครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้เอฟเฟกต์ไอ้นี่เลย อ่ะ เป็นม้าน้ำครับ ม้าน้ำก็โม่ครับ โม่ โม่ fairy เหมือนเดิม เอฟเฟกต์ fairy อะก็จะชี้ แล้วก็เซตสองครับ แล้วก็ผ่านอย่างนี้เลยง่ายๆ ก็เดี๋ยว standby phase หน้า fairy ก็จะขึ้นมาครับ แล้วเราก็เล่นต่อได้นะ ก็ผ่านเลย อ่ะ turn turn ฝั่งข้ามครับ เอฟเฟกต์แมงกะพรุนจะขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวมี fairy อีกตัวหนึ่ง ขึ้นสองตัวเลย ตัวนี้โดนฮาร์ปี้ครับ ก็ค่อนข้างซวยใช้ได้ครับ เพราะว่าชีนิวเราก็จะแปลกไปนะ แล้วก็มีฟิลลี่ครับ ฟิลลี่ยังดีที่มีเอฟเฟกต์ในหลุมนะ ก็ช่างมันครับ เพราะไง deck เราเล่นมอนอยู่แล้ว แถวหลังไปแค่ของเสริมเฉยๆอ่ะ เป็นมาท่าครับ มาท่าก็สเปรย์อีลิทนะ ตรงเนี้ยครับ ถ้าเกิดเราปล่อยเขาไปต่อได้เงี้ยเขาจะสั่งลิงก์เป็น ถ้าเกิดบอร์ดตามอะครับ น่าจะเป็นมิคาลิสนะ และจะลำบากเพราะมิคาลิสเอฟเฟกต์ speed สองนะ ตรงนี้เราก็ตัดเลยครับ synchro ครับ ออกเป็นเซอร์เพนและก็เอฟเฟกต์ของเซอร์เพนครับ อ่ะ ตัวนี้เขาใช้เป็นแพ็คนะ แพ็คก็จะ search มอนหรือได้ได้ ถ้าเกิดเขา search มอนเนี่ยครับ อ่ะ จากที่เคยเล่นมาก่อนนะ ถ้า search มอนอีกตัวในเวลาเนี้ยแปลว่าเขามีมอนอีกตัวนึงครับ เป็นคู่ที่ลงมาได้นะ แต่ว่าเราก็แค่รู้ว่าเขาจะทำอะไรครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปต่ออยู่ดี เพราะว่าถ้าเขาเอ็กซีคู่นี้ได้จะอันตรายเกินไป เอฟเฟกต์เซอร์เพนครับ ไอรีมูฟเซฟนะ เซฟสเปรย์ แล้วก็เอฟเฟกต์เซฟครับ synchro เลย อ่ะ ตอนนี้ออกเป็นไวออร่าก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้บึ้มมาท่าทิ้งไป เพราะถ้าเกิดออกเป็น ออกเป็นเชื่อนะ ลืม แอดคาร์เนี่ยครับ เราจะเสียของเยอะเกินไปนะ เพราะเราต้องเก็บรีมูฟโซนเอาไว้เล่นท่าสำรอง ก็เป็นไวออร่าครับ chain นะ chain หนึ่งเป็นเซอร์เพน chain สองเป็นไวออร่าเวล บึ้มมอนตั้งตีครับ ก็บึ้มมาท่าทิ้งไป ให้เขาไม่ครบคู่นะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของเซอร์เพนด้วยเพื่อเป็นการล่อครับ ล่อให้เขาใช้เอฟเฟกของอีลิทนะ เพื่อที่เราจะได้ให้เขาใช้ไอเนี่ยมิคาลิสครับ และเอฟเฟกต์รีมูฟเธอละครั้งนะ แปลงร่างครับ ตัวนี้ยังเอาอยู่นะ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาตกติกปุ๊บเนี่ยครับลงมาปุ๊บ เราก็กดเอฟเฟกของ Fairy เลยครับ จะ synchro สิบดาว เป็นบอสใหญ่เพื่อรีมูฟ มิคาริเขาทิ้งเลย ตรงนี้ครับ เขาใช้เอฟเฟกของมิคารินะ chain สอง chain เป็นรีมูฟไวออร่าเวลเราทิ้ง แต่ด้วยความที่เรา ได้เฉดขึ้นมาบนมือแล้วครับ ตรงนี้เราก็ chain ต่อเลย รีมูฟสองใบครับ เพื่อสเปรย์เฉดลงไปครับ ตรงนี้ครับต่อให้ไวออร่าเวลโดนรีมูฟไปแล้วเนี่ยก็ไม่เกี่ยวแล้วครับ เพราะเอฟเฟกของพวก ไอ้แก๊งมันนะครับ พวก tuner มันบอกว่ามันกดใช้ปุ๊บ มันจะ synchro กับมอนบนบอร์ดเรา ไม่ต้องเป็นใครก็ได้ ก็ synchro คู่นี้ เป็นแปดดาวครับทำแอดคาร์มาแก้บอร์ดทีหลังก็ไม่เสียหาย แอดคาร์ครับ เอฟเฟกเลยรีมูฟตัวเอง เสร็จปุ๊บเอฟเฟกของแอดคาร์ครับ กลับมานะรีมูฟแฟรี่ครับหนึ่งตัวกลับมา ได้แอดคาร์กลับมาครับ แล้วก็ได้เอฟเฟกของ ไอ้นี่ด้วยเชดครับรีมูฟแก๊งมันหนึ่งใบเก็บขึ้นมือนะ ให้เราค่อนข้างสบายแล้วครับ เพราะว่า ต่อให้เป็น turn เขาตาหน้าครับ เราก็ยังมีเชดนะ เชดใช้เอฟเฟกรีมูฟเซฟ กับใครสักคนครับ ออกไปสเปรย์เซฟก็ได้โดด ก็ synchro เลี้ยงบอร์ดต่อได้ อ่ะ อันนี้อย่างที่บอกครับเมื่อกี้ ถ้าใช้แพ็ค search มอนครับ แปลว่ามีคู่นะ มีตัวลากไม่ก็ตัวโดด ตรงนี้เขาใช้เป็นสเตล่าครับ ลากเพื่อนได้ ก็ลากเป็นโซเฟียที่ search มาเมื่อกี้ครับ โซเฟียตัวหนึ่ง แล้วก็ไอซีครับ ไอซีเป็นมิคาริครับ มิคาริที่รีมูฟไม่ได้ก็ไม่มีความหมายอะไรกับเราครับ เพราะว่าเดี๋ยวตาหน้าครับ เราจะได้ tuner สองดาวกลับมาใช่ไหมแล้วก็ synchro สิบดาวครับ ใครก็ได้มายืนบอร์ดสบาย อ่ะถอด search ครับ search เป็นวาดิสครับ วาดิสก็ ไม่ได้มีอะไรกับเราเท่าไหร่นะ อ่ะมีอีลิสอีกตัวครับ สเปรย์ อ่ะอันนี้เขาสเปรย์ลงมา ข่มไว้นะครับ เพราะเขารู้ว่า deck เราจะต้องรีมูฟมอนในหลุม ถ้าเกิดเรารีมูฟมอนปุ๊บ เอฟเฟกของอีลิสก็สเปรย์แปลงร่างได้ แล้วก็มีใบเซตสองใบครับ ใบหนึ่งเป็นวาดิสแน่ๆครับ อีกใบเป็นอะไรค่อยว่ากัน เขาผ่านนะครับ เข้า turn จั่วครับ เป็นทานเซียนนะ ก็ ไม่น่าจะได้ใช้แล้วครับ เพราะบอร์ดเรามีแล้ว เอฟเฟกแฟรี่ครับขึ้นก่อน แล้วก็แมงกะพรุนครับขึ้นตาม อ่ะตอนนี้เขาไม่ทำอะไรนะครับ เราก็ synchro ครับเป็น บาลอนเลย เพราะเรารู้แน่ๆครับว่าตัวหนึ่งอ่ะเป็นใบหนึ่งเป็นวาดิสแน่ๆ เดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกของบาลอนครับ ยิงอีลิททิ้งเลย เพราะว่าเมคาลิสอ่ะไม่สำคัญละ พลังมันไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ยิงทิ้งครับ เพื่อที่เราจะได้เล่นหลุมได้ตามใจชอบนะ ที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูครับ เอฟเฟก บาลอนยิงอีลิททิ้งเลย เขาเชไปวาดิสครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ บาลอนครับ negate วาดิสทิ้งเลย อ่ะแล้วเขาก็เปิดเป็น รีทูเนียครับเพื่อที่จะรีมูฟนะแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดอะผมว่า ใช้เป็นรีทูเนียก่อนอ่ะ เพื่อรอให้เรา negate นะเพราะไงเราต้องเลี้ยงบารอนไว้อยู่แล้วเราต้อง negate ปุ๊บแล้วค่อยเปิดวาดิสเป็น chain สุดท้ายเอามอนมาดีกว่า ก็ แล้วแต่เขาครับ อ่ะวาดิสครับรีมูฟบารอน แต่ว่าพวกมอนครับเอฟเฟกต์มันลั่นไปแล้วยังไงก็ได้ครบครับ ก็ negate วาดิสครับ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ยิงด้วย อ่ะทีก็เท่ากับเขาเปิด ทั้งวาดิสกับรีทูเนียไปเพื่อไม่ได้อะไรเลยครับ อ่ะตอนนี้เราก็ใช้มาม่าปลอมที่เราซ่อนเอาไว้ครับ เรียกเป็นแลฟิตออกมา อ่ะเรียบร้อยครับทีของเขาหมดแล้วอย่างเมื่อกี้ครับมือเขาก็หมดแล้วแล้วบอกเขาเหลือแค่ตัวเดียวครับยังไงก็สู้เราไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับเวลาเล่นพวก Exosister เนี่ยมันก็ต้องแบบ คอยชั่งน้ำหนักดีๆนะไม่ใช่แบบ chain ตามลำดับอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก ก็เป็น World Qualify ครับไม่มีรีเด็กให้ดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ